โอ้ดูสิดูสิ คือแป้งที่มันเคลือบก่อนที่จะมาถึงเกล็ดขนมปังอ่ะ มันมีความหวานหวานหอมหอมละมุนละมุนนะคะ คล้ายคอร์นดอกมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดวันทอง ที่บอกว่าเป็นไก่ทอดวันทอง เพราะว่าเราจะใช้ไก่2ชนิดนะคะ ชนิดหนึ่งก็คือเอาไปแปรรูปแล้วนะคะ ให้มันเป็นฮอทดอกหรือว่าไส้กรอกนะคะ ซึ่งก็เป็นไส้กรอกไก่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้เป็นเนื้อไก่นะคะ ที่เป็นเนื้อไก่สดๆเลย แล้วก็เอามาชุบแป้งทอด ซึ่งแป้งที่เราจะมาใช้ทอดในวันนี้ เป็นสูตรพิเศษมากๆเลยนะคะ หนานุ่ม แล้วก็เคลือบด้วยเกล็ดขนมปังอีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างนอกกรุบๆ ข้างในนุ่มๆได้2รสชาติในไม้เดียวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายจะมาบอกต้นทุนด้วยนะคะ เผื่อว่าใครจะเอาไปทำขายค่ะ สามารถเอาไปทำขายทางออนไลน์หรือว่าขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ขั้นตอนแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ ส่วนผสมหลักๆเลยนะครับ ที่จะใช้วันนี้ก็คือ เศษสะโพกไก่นะครับครึ่งกิโลครับ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกไก่ครับ วันนี้เราเป็นไส้กรอกไก่เป็นแบบคล้ายๆตุ้มจิ๋วนะครึ่งกิโลเหมือนกันครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์300 กรัมครับ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา นมข้นจืดครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทราย100 กรัม น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงครับ ไข่ไก่2 ฟอง น้ำมันพืช4 ช้อนโต๊ะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำไม้เสียบลูกชิ้นมาครับ วันนี้ใช้เป็นไม้เบอร์7นะครับ แล้วก็หยิบไก่ขึ้นมาครับ เสียบไก่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ไส้กรอกแดงครับ เสียบไก่กับไส้กรอกสลับไปมากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็เสียบต่อไปให้หมดเลยนะครับ เอาละครับ นี่คือไก่กับไส้กรอกไก่ที่เราเสียบไม้ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาผสมแป้งกันเลยครับ วิธีการผสมแป้งนะครับ ให้เรานำแป้งสาลีมาร่อนครับ หลังจากร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้นำผงฟูมาร่อนต่อครับ อันนี้มันเป็นก้อนๆใหญ่ๆแล้วก็หาอะไรมาบี้ครับ บี้เสร็จแล้วร่อนต่อครับ เล็กๆที่ไม่ลงครับแล้วก็ทิ้งได้เลยครับเสร็จแล้วพักแป้งไว้ก่อนนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาผสมอีกสูตรหนึ่งเลยครับวิธีการนะครับคือให้เรานำไข่ไก่มาตอกใส่ชามเลยครับ เสร็จแล้วก็ตีไข่ไก่ครับตีให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอไข่ไก่รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับน้ำตาลทราย ทยอยใส่นะครับ หลังจากที่ไข่กับน้ำตาลทรายเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ใส่นมข้นจืดครับ หลังจากคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะครับต่อไปครับเกลือ น้ำมันพืช ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึง พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้ทยอยใส่แป้งครับ ใส่ไปก่อนครึ่งนึงนะแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ พอเข้ากันแล้วนะครับทีนี้ใส่น้ำเปล่าครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งครับส่วนที่เหลือเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็คนอีกรอบนึงครับให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีครับเสร็จแล้วค่อยนำตัวไก่กับไส้กรอกของเรามาชุบแล้วก็ไปทอดครับ
แล้วก็มาถึงขั้นตอนในการเตรียมก่อนที่จะเอาไปทอดนะคะ เราก็ได้เตรียมไก่สองใจของเราเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ
อันดับแรกเกล็ดขนมปังที่เราเตรียมไว้นะครับฉีดน้ำใส่ครับ
เอาฟอกกี้มาใส่น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ฉีดพรมให้ทั่วเลย เวลาที่เราเอาไปทอดเกล็ดขนมปังจะได้ไม่ไหม้แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
คลุกเคล้าครับ เพื่อกระจายความชื้นนะครับ รู้สึกว่าข้างล่างยังไม่มีนะ
ข้างล่างยังชื้นน้อยไปเราก็ฉีดพรมเพิ่มได้นะคะ แต่ต้องระวังไม่ให้มันแฉะเกินไปเท่านั้นเอง
Okay.
เราทิ้งเอาไว้ให้มันแบบขึ้นฟูนานเกินไปนะคะ เหมือนมันหนืดเกินไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเติมโซดาลงไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นทางเลือกนะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตคนอีกสักนิดนึงนะคะ ให้มันเข้ากันก่อน อย่าให้มันคลุมจนหนาเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างในไม่สุกนะคะ ส่วนตรงโคนๆมันเราก็เอาไม้พายนะคะ มาแปะๆมันนิดนึงนะ แต่ว่าเอาไม้พายขูดๆมันออกด้วยนะคะ อย่าให้มันเกาะจนหนานะคะ ได้ประมาณนี้ให้ยังมองเห็นสีของไก่อยู่นิดนึง แล้วก็เอามาชุบกับเกล็ดขนมปังเลยค่ะ เทคนิคก็คือเราจะต้องพยายามบีบนะคะ ให้เกล็ดขนมปังเนี่ยติดเข้าไปที่ตัวไก่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวลองทอดดูก่อนอันนึงก่อนนะ เวลาเทสน้ำมันให้เอาเกล็ดขนมปังมาหย่อนดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีฟองทั่วๆเลยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาลองชิ้นแรกกันเลย นี่ได้ประมาณนี้นะคะ อู้ เห็นแล้วคิดถึงคอนดอกเลย มีคนขอคอนดอกมาเยอะมากเลยนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรายังหายี่ห้อของฮอทดอกที่อร่อยๆนะคะ จะมาทำเป็นไส้ตรงกลางนะยังไม่ถูกใจนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรคอนดอกเอาไปทำขายจริงๆ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์เกินสัก 20 คน เดี๋ยวจะรีบรัดคิวมาทำให้เลยนะคะ
Okay.
จริงๆก็คล้ายๆอันนี้แหละเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนส่วนผสมในแป้งนิดหน่อยนะคะ เวลาตั้งน้ำมันนะคะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วให้มันร้อนด้วยไฟกลาง ไม่ใช่เร่งไฟจนแรงสุด แล้วก็มาลดไฟทีหลังนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะทำให้แบบข้างนอกมันไหม้ไปเลยนะคะ นี่ โอ้โห นี่มันคอนดอกชัดๆ เรียกว่าเป็นคอนดอกสไตล์ไทยๆก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็มาพักใส่ตะแกรงไว้อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเอาความหนืดประมาณนี้พอตอนนี้เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาผ่ากันดูนะคะ ว่าข้างในเป็นไงบ้าง โอ้ น่ากินมากเลย มันจะมีเป็นสีของไก่แล้วก็สีของฮอทดอกไก่สลับกันไปนะคะ ดูสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เอาล่ะทีนี้จะลองมาเคาะกันดูนะคะ ว่ามันกรอบหรือเปล่า โอ้โห กรอบกรุบๆมากๆเลยเพื่อนๆ เห็นไหม น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ส่วนซอสเนี่ยเพื่อนๆจะเอารับประทานกับอะไรก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นมายองเนสก็ได้ แล้วก็ราดทับด้วยซอสมะเขือเทศก็ได้ หรือว่าเราเอาลองไปกินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเสิร์ฟกับมายองเนสที่เราจะบีบเลมอนลงไปนะคะ ให้มันหอมๆ เพื่อนๆจะใช้เป็นมะนาวธรรมดาก็ได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันดีกว่านะคะ ว่าจัดจานยังไงให้ดูน่ารับประทาน ส่วนอันนี้เป็นทั้งหมดนะคะ ที่ทำได้ซึ่งจริงๆก็กินไปนิดหน่อยแล้วนะคะทำได้ทั้งหมด 21 ไม้ใช่ไหมคะ
24
24 ไม้เลย โอ้โห ทำได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาบอกต้นทุนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าขายไม้เท่าไหร่ดี ตอนนี้ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปก่อนละกันนะคะ ว่าเพื่อนๆจะขายไม้ละเท่าไหร่ ในส่วนของวิธีการที่เราจะเสิร์ฟนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นยาวๆนะคะ มีฝาปิดได้นะ ซึ่งเราแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าอาจจะหาอะไรมาลองมันหน่อยนะ อาจจะเป็นใบตองก็ได้ หรือว่าใช้เป็นผักรองก็ได้นะคะ เช่นผักกาดหอมนะคะ หรือว่าวันนี้เราใช้เป็นกะหล่ำม่วงนะคะ แต่ว่ามันจะราคาแพงกว่ากะหล่ำเขียวนะ ถ้าเกิดว่าทำขายจริงก็ใช้เป็นกะหล่ำเขียวก็ได้นะคะ นี่ใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้2ไม้นะคะ อีกอันนึงเอายัดไว้ข้างล่างนะ ครึ่งหนึ่งยัดไว้ข้างล่างนะคะ อีกครึ่งหนึ่งตัดให้เขาเห็นด้านหน้านะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเรื่องของต้นทุนนะคะ ขอตากล้องมาชิมก่อนละกันนะ อดทนไม่ไหวแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปพักถ่ายรูปมาตั้งนาน ไม่รู้ว่าจะหายกรอบแล้วหรือยัง ในส่วนของซอสนะคะ วันนี้เราจะกินกับเคชชับซอส นี่ หม่ำไปพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3 ผ่านไป10กว่านาทีแล้วนะ หลังจากที่ทอดเสร็จยังกรอบอยู่เลยนะคะ คือแป้งที่มันเคลือบก่อนที่จะมาถึงเกล็ดขนมปังอ่ะ มันมีความหวานหวานหอมหอมละมุนละมุนนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ ตรงด้านหัวมันเห็นไหม มันจะมีแป้งที่เราเอาชุบก่อนนะคะ ก่อนที่จะชุบเกล็ดขนมปัง อีแป้งตัวนี้อร่อยมาก เนี่ย จุ่มกับซอสมะเขือนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในหนึ่งคำน่ะ เรากัดไปโดนทั้งฮอทดอกและไก่นะ บอกเลยว่าฟินสุดๆนะคะ อันเนี้ยมันจะมี2รสชาติในคำเดียวนะ ใส่กับซอสมะเขือนิดนึง โอ้โห สุดๆ เราใช้เป็นฮอทดอกแบบไทยๆนะคะ เพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะขายแบบตามออนไลน์ แล้วอยากให้มันดูพรีเมียมดูแบบแพงขึ้นมาหน่อยนะ ก็สามารถไปเลือกใช้เป็นฮอทดอกที่มันแบบหรูหราได้เป็นพวกฮอทดอกรมควันราคาแพงๆนะคะ แล้วเอามาตกแต่งแบบเนี้ย พอตกแต่งดีๆมันก็สวยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกกล่องให้ดูดีกว่านี้ก็ได้นะคะ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะขายจับราคาได้เนาะ ก่อนปิดท้ายมาดูต้นทุนกันค่ะ ขอทราบต้นทุนหน่อยค่ะ
ต้นทุนรวมนะครับจะอยู่ที่ 93 บาท 48 สตางค์
ทำได้ทั้งหมดกี่ไม้คะ
ทำได้ทั้งหมด 24 ไม้ครับ ตกเฉลี่ยไม้ละ 3 บาท
ฮะ
89 สตางค์
3 บาท 89 สตางค์ก็เกือบเกือบ4 บาทเนาะถ้าเกิดตีแบบจิปาถะอื่นๆก็ตีว่า4
อ่าฮะ
บาทก็ได้เนาะ
ใช่
แต่ว่าเราบอกไว้ก่อน เราคิดให้แค่ค่าวัตถุดิบนะคะ ส่วนค่าจิปาถะอื่นๆก็ไปบวกกันเอาเองนะคะ คือขาย10 บาทสบายๆนะคะ เนี่ยเทียบกับมือตากล้องดูนะ อันใหญ่อยู่นะ มันค่อนข้างจะฟูดีนะคะ ก่อนเอามาทอดนะ แนะนำว่าให้เอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นๆนะคะ เนี่ยมันทำให้ฟูพองดีมาก แล้วก็อันนี้ผ่านมาเกินครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็ยังพองอยู่นะคะ ไม่ได้หายกรอบแต่อย่างใดเลยนะ ส่วนใครที่จะเอาไปขายทางออนไลน์ แล้วก็อยากได้รูปสวยๆ เอาไปโพสต์ขายนะคะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะ ให้เพื่อนๆตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ เรามีชื่อแฟนเพจไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เข้าไปที่แฟนเพจแล้วก็ดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้เลยฟรีๆค่ะ พิเศษสำหรับคนดูchannel เรานะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ